พี่น้องครับเกิดการท้าทายอำนาจพรรคประชาชนแล้วครับเกิดการท้าทาย เอ็ม โอ เอ แล้วครับเพราะอะไรครับเสียงคัดค้านจากฝั่งพรรคประชาชนที่ว่าอย่าไปแต่งตั้ง คนที่จะมาลงตำแหน่งรัฐมนตรีที่มีปัญหามีความด่างมีความพ้อย นะครับแต่สุดท้ายครับครม.หนึ่งของนายกหนูครับฮะได้เขากระโดงได้แป้ง ได้ใครได้ผู้เกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์ครับและเท่านั้นยังไม่พอครับการแต่งตั้งนะครับ การแต่งตั้งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งจะไปดูแล ดี เอส ไอ นะครับ นะครับแล้วก็จะไปดูพวกเขากระโดงจะไปดูแลเรื่องการหัวสวไปดูแลเรื่องการอ้างยี่นะครับจัดให้ครับ คนบุรีรัมย์ครับคนบุรีรัมย์คนแรกครับไม่อยากทำครับมีธุรกิจอยู่ไม่อยากทำครับเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนเอาใครครับคนบุรีรัมย์อยู่แล้วครับเออและรัฐมนตรีมหาดไทยครับหนูดูเองครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นท้องที่อะไรมากมายครับและก็มีเกี่ยวกับเรื่องเขากระโดงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับปัญหาต่างๆเหล่านี้คือความนี่คือคอรมอหนึ่งของหนูที่เน่าเฟะเป็นคอรมอที่ประชาชนไม่ไว้วางใจ นะครับพี่น้องครับ เชื่อไหมครับประธานศาลรัฐธรรมนูญ ไปประธานอันนี้ประธานประธานสวคนบุรีรัมย์ครับเลขาธิการกกตคนบุรีรัมย์ครับ เห็นไหมครับเออคนบุรีรัมย์ทั้งนั้นครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าอยากเจริญก้าวหน้าต้องมาจากบุรีรัมย์ครับนี่คือประเทศบุรีรัมย์แลนด์หรือไม่อย่างไร พี่น้องครับครม.ชุดนี้นะครับเอาจัดเอาครม.ที่ว่ามีรัฐมนตรีบ้านใหญ่มีรัฐมนตรีจากคนที่เป็นยี้เป็นซีสังคมติติงสังคมติติเตียนใดๆต่างๆครับโดยไม่สนใจครับผมมีข้อสงสัยอยู่ข้อนายอนุทินเคยพูดไว้ว่า ใครไม่กล้าตั้งนายธรรมนัสผมกล้าตั้ง ทำให้เราสงสัยว่าเฮ้ย อนุทินเนี่ยมันกล้าเรื่องจริยธรรมที่เขาจะร้อง เพราะว่าคนที่ตัดสินจริยธรรมคือศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ผมก็ย้อนคิดไปอีกว่าอีกสามเดือนจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถามว่าฮุนเซนรู้ยังไงว่าสวจะไปยื่นเรื่อง พิจารณาคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีจากกรณีคลิปเสียงและไทม์ไลน์มันจะสามเดือน นะครับ ฮุนเซนรู้ได้ไงว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินแบบนี้แล้วนะครับไอ้หนูรู้ได้ไงว่าเรื่องจริยธรรมของธรรมนัสจะไม่มีปัญหาจึงกล้าตั้ง พี่น้องครับมันทำให้สังคมต้องมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง อ่ากระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยนะครับพี่น้องครับสิ่งที่ต้องฝากคือพรรคประชาชนครับ เอ็ม โอ เอ เขายังเดินอยู่ครับแต่สิ่งที่เขาท้าทายคุณคือเขาไม่ฟังเสียงคัดค้านจากคุณในการแต่งตั้งรัฐมนตรียีครับพรรคประชาชนว่าไงครับ